สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาฆ่าบอสนะ ไม่สิ จะมาดูบอสเขาฆ่ากัน เพราะว่า เขาฆ่ากันเราไม่ได้ทำอะไรเลย ดูสิ ตายกันไปหมดแล้วบอสก็ตายแล้วด้วยค่ะ ถ้างั้นเราเข้าไปกันเลย นี่ ไม่กลัวไม่กลัว ผมไม่กลัวหรอก เพราะว่าผมเป็นอมตะ บทสวิตค่ะ ตอนนี้เราไม่มีอาวุธนะคะทุกคน เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เอ๊ะมันยังมีอยู่หรอ ทางนี้ตัน มีปืนอยู่หนึ่งอันค่ะทุกคน อือหือ จะตุยไหมเนี่ยทุกคน ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้รอดก่อนมันจะไปได้ใช่ปะ เดี๋ยวจะล่อมันนะ ให้รำคาญไอ้ลูกบอลนี้มากเลยอะทุกคน อีกแล้ว เลือดเท่าไหร่เราก็ไม่ลดค่ะทุกคน ออกมาได้แล้วค่ะทุกคน เย้ เมื่อกี้ขออภัยที่เงียบเกินไป สนุกอ่ะทุกคน นี่มีปืนเพียบเลย โอเคต่อไปนะคะ เราก็จะมาเก็บปืนกัน ไปใส่ชุดธรรมดากันเลย จะได้เก็บปืนได้ อ้าว ปืนหายไปหมดแล้วอ่ะ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็จะไปฆ่าบอทกัน ไม่สิ เราจะไปเอาเงินจากบริษัทนั้นกันค่ะทุกคน บริษัทนี้เลย จะเอาได้ยังไงอ่ะเหรอ มาตามมานี่เลยค่ะ เรารู้วิธี ว่าจะเอาไปเอาได้ยังไง นี่นะ ให้นั่งลง แล้วก็ไปกัน อ้าว โอ้โห รู้แหละ ทำอย่างนี้มันจะไม่ได้นะคะ เอ้า เผลอปล่อย ไป วันนี้จะเอาได้ไหมหรือเปล่า จะเอาได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไป เข้าไปแล้ว นี่นะคะก็เอามา ให้นั่งเหมือนเดิม แล้วก็ไป ได้แล้ว 500,000 บาทเลยค่ะทุกคน เยอะมากๆ แบบอย่างเยอะเลย โอเคต่อไปเราก็จะแบบ เอาให้เยอะกว่านี้ เกมเรามันบั๊กอะทุกคน พอซื้อของที่ไรเงินมันจะเพิ่ม ถ้าเงินก็ซื้อไปเยอะๆเลย เงินจะได้เพิ่มเยอะมากขึ้น เดี๋ยวกินไปด้วยนะคะทุกคน โอเคซื้อต่อ จะกินแต่ข้าวปั้นนี่แหละ ได้เงินเยอะมากเลยค่ะทุกคน ต่อไปภารกิจต่อไป อ๋อ ไป รู้แล้ว ไปฆ่าเจ้าสาวกัน ให้ปรับเวลาไปที่ 18 นาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ไป นี่ อ้าว เจ้าบ่าวไม่เห็นเลยเหรอ ศึกเจ้าสาว ศึกผัวเมียค่ะทุกคน โอ้โห ฆ่ากันแล้วล่าสุด ดูซิว่าใครจะชนะ แล้วว่าเจ้าบ่าวชนะแน่ ดูนางมีอยู่ดาบค่ะทุกคน เดี๋ยวมันก็ชักปืนออกมานะคะ ใครรู้ความลับเกี่ยวกับสองคนนี้ก็เม้นมาได้เลยนะ ดูเขาต่อสู้กันไป ต่อสู้กันไม่หยุด ไม่หยุดไม่หย่อน โอ้โห ตำรวจมายังเนี่ย ยังไม่มาเลย จังหวะนี้แหละ เจ้าสาวจะตุยแล้ว นี่แหละ คุณเข้มงวดอะไรขนาดนั้นคะ ฮะ เราไปแจ้งตำรวจกัน มีวิธีให้ตำรวจกับ เจ้าบ่าวทะเลาะกันนะคะ มีวิธีหนึ่ง เรา ตาม ตำรวจสองคนนี้มาเลย มาที่ นี่ เดี๋ยวที่นี่นะคะ แล้วก็ด่าเจ้าบ่าว นี่ต่อสู้กันแล้วล่าสุด ไม่รอด ไม่รอด ตำรวจกำลังไล่ล่าค่ะทุกคน ฟังเสียง นี่ มันไม่เกี่ยวกับเรา มันเกี่ยวกับเจ้านี่ ตำรวจมาถึงยัง ไปดูที่สถานีตำรวจกัน ว่าตำรวจมาถึงยัง ตำรวจหายไปไหนหมดนี่ โอ้โห มาฟ้องตำรวจกันเพค่ะทุกคน แล้วตำรวจเขาหายไปไหนอะ เราขึ้นรถสถานีตำรวจไปดูกัน ตำรวจน่าจะแบบ กำลังหาอยู่อะค่ะ นี่ไง ตำรวจนะคะ กำลังยิงเลเซอร์หาเจ้าบ่าวค่ะ ตำรวจไปถึงก่อนสิคะ ค่อยยิงเลเซอร์ โอ้โห ตำรวจฝาแฝดค่ะทุกคน ถ้าเกิดตำรวจ หลายคนเนี่ยไม่รอด ตำรวจผู้หญิง อ่ะ สู้กันเองแล้วอย่าสู้กันเองสิเพื่อน นี่มันอยู่ทางนี้กัน ฆ่าตำรวจไปแล้วหลายต่อหลายคน ฮ่าฮ่าฮ่า แกก็เป็นคนปีที่ดีๆหรอกนะ ตำรวจกำลังมาค่ะทุกคน แล้วเมื่อไหร่ตำรวจจะมาถึงเนี่ยฮะ อือหือ โหดร้ายเกินไปปะ ไม่ได้การแล้ว ต้องขับเอารถมาขับชนแล้วค่ะทุกคน มันโหดร้ายมากอะ ปะ เราทนไม่ได้ค่ะ นี่แน่ ปรับเขาให้ค่ะทุกคน ไปอยู่กับ แฟนแกเถอะนะ ภารกิจวันในวันนี้ก็สำเร็จค่ะทุกคน นี่เคลียร์แล้ว เหลืออีกภารกิจอีกมากมายนะคะทุกคน ที่ต้องแบบ ต่อสู้อีก เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในภารกิจหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย